สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนออนไลน์กันนะคะ กับวิชาคอควาย สองหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ คณิตศาสตร์พื้นฐาน สอง นะคะสำหรับนักเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่ง ถึง หนึ่งทับสี่ นะคะ ครั้งนี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะ แนะนำวิชานะคะ สอนโดยคุณครู Jormsurang Apisinghatawat นะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลย นักเรียนเตรียมสมุดเล่มใหม่ขอเป็นเล่มใหญ่นะคะ แล้วก็เตรียมหนังสือเรียนเทอมสองขึ้นมาเลยค่ะ เรามาดูหนังสือเรียนกันก่อนนะคะ เราจะใช้หนังสือเรียนของ แม็ก นะคะ เป็นมหนึ่งเล่มสองนะคะ ของเทอมสองนะคะ แล้วก็จะมีทั้งหมด ห้า บทนะคะ เทอมนี้จะมีสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว สมการเชิงเส้นสองตัวแปร การสร้างทางเรขาคณิต ความสัมพันธ์ระหว่างรูปเรขาคณิตสองมิติและสามมิติ แล้วก็สถิติเบื้องต้น ที่คุณครูวางแผนไว้ก็คือ สองบทนี้จะเป็นกลางภาคนะคะ แล้วก็สามบทนี้จะเป็นปลายภาค แต่อาจจะมีการสลับบทเรียนได้นะคะ เพราะว่าการเรื่องการสร้างเรขาคณิตนักเรียนต้องใช้วงเวียน ดังนั้นคุณครูกลัวว่าถ้าเผื่อนักเรียนเรียนออนไลน์นักเรียนจะทำไม่เป็นนะคะ ดังนั้นคุณครูก็เลยอยากจะให้ได้เจอตัวการออนไซต์ก่อนถึงจะให้ใช้วงเวียนเนาะ ดังนั้นถ้าเผื่อมีการเปลี่ยนแปลงอะไรคุณจะแจ้งล่วงหน้านะคะ ยังไงตอนนี้ก็คือเราจะเริ่มเรียนที่บทที่หนึ่งก่อนนะคะ โอเค นักเรียนเตรียมสมุดไว้นะ โอเค อ่า คุณครูสันสุรางสอนนะ นักเรียนจดชื่อครูในหนังสมุดด้วยนะคะ อ่ะ การเก็บคะแนนนะคะ ก็คือเข้าเรียนคุณครูจะให้ห้าคะแนน เช็คชื่อจากท้ายคลิปนะคะ คุณครูจะเช็คให้คะแนนทุกครั้งนะคะ สองก็คือการสอบท้ายบทเรียน สิบ คะแนนนะคะ แล้วก็ภาระงาน สิบห้า คะแนน จะมีการจดบันทึกที่คุณครูบอก แล้วก็การทำแบบฝึกหัดนะคะ ยังไงนักเรียนที่เทอมหนึ่งได้เกรดไม่ค่อยดีคะแนนไม่ค่อยดีนักเรียนให้ดูนะว่านักเรียนทำงานส่งครบหรือเปล่านะคะ โอเค รายละเอียดการเก็บคะแนนนักเรียนจดลงสมุดด้วย เปิดสมุดมาหน้าแรกจดรายละเอียดการเก็บคะแนนด้วยนะคะ เผื่อนักเรียนจะได้รู้ว่าต้องทำยังไงเนาะ โอเค สิ่งที่ควรรู้ก่อนเรียน จดลงสมุดนะคะสิ่งที่ควรรู้ก่อนเรียนจดลงสมุดนะคะ ก็คือ สมบัติของการเท่ากันของจำนวนจริง หนึ่ง สมบัติสมมาตร นักเรียนจะเห็นว่ามันเหมือนของเทอมที่แล้วแต่ให้จดซ้ำอีก เพราะว่าเทอมนี้ต้องใช้อย่างจริงจังนะคะ หนึ่ง สมบัติสมมาตร ถ้า A เท่ากับ B แล้ว B เท่ากับ A เมื่อ A และ B เป็นจำนวนจริงใดๆ ถูกไหมคะ ถ้าเผื่อ A กับ B มันเท่ากัน ยังไง B กับ A ก็ต้องเท่ากันใช่ไหมคะ มันสลับข้างกันได้เนาะ เขาเรียกว่าสมบัติสมมาตรนะคะ นักเรียนจำชื่อสมบัติด้วย จดลงสมุดนะ อ่าอันที่สองสมบัติถ่ายทอด ถ้า A เท่ากับ B แล้วก็ B ไปเท่ากับ C แล้ว A จะเท่ากับ C เขาเรียกว่าการถ่ายทอดถูกไหม เมื่อ A B C เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ จดลงสมุดนะ แล้วว่าสมบัติการถ่ายทอดนะคะ อันที่สามสมบัติการบวก คือยังไง A เท่ากับ B มันเท่ากันใช่ไหมคะ ข้างซ้ายเราเอา C ไปบวก เอา A ไปบวก C ข้างขวาก็ต้องเอา C ไปบวก B ด้วย ถึงจะเท่ากันใช่ไหมคะ อ่ะ เหมือนกัน ถ้าเมื่อกี้เราไปบวกใช่ไหมคะ สมบัติการบวกแต่มันบวกด้วยจำนวนลบก็ได้ ดังนั้นถ้าเผื่อครูเอา A ไปลบ C ครูก็ต้องเอา B ลบ C ด้วย ก็คือต้องลบทั้งสองข้างจะเท่ากันนะคะ เมื่อ A B และ C แทนจำนวนจริงใดๆ อันนั้นกันจดนี่เราสมบัติการบวกนะคะ ต่อไป สมบัติการคูณ ถ้า A และ B เท่ากัน ครูเอา C คูณเข้าไปกับ A ครูก็ต้องเอา C คูณเข้ากับ B ด้วยถูกไหมคะ อ่า เหมือนกัน ถ้า A และ B เท่ากันแล้ว ครูเอา C ไปหาร A ครูก็ต้องเอา C ไปหาร B คือต้องหารให้เท่ากันทั้งสองข้างใช่ไหมคะ โดยที่ A B C เป็นจำนวนจริงใดๆ และการหาร การหาร C ต้องเป็นยังไง ไม่เท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้า C ตัวหารเป็นศูนย์นะมันหาคำตอบไม่ได้นะคะ โอเค นักเรียนจดลงสมุดนะแล้วว่าสมบัติการคูณนะคะ สี่สมบัติละ ตอนเทอมที่แล้วมีสี่สมบัติใช่ไหม เทอมนี้จะมีห้าสมบัติ ในหนังสือมีนะ สมบัติที่ห้าคือสมบัติการแจกแจง คือ A คูณด้วย B บวก C คือคือคูณกระจายเข้าไป เอา A ไปคูณ B แล้วก็ A ไปคูณ C อย่างนี้ใช่ไหม ก็คือ A ไปคูณ B ไปบวกด้วย A ไปคูณ C อย่างนี้นะคะ หรืออีกแบบหนึ่ง A บวก B ก่อนแล้วค่อยเอา C คูณข้างหลัง ก็เหมือนกันก็คือเอา C คูณเข้า เอา C คูณเข้าก็คือกลายเป็น A คูณ C บวกด้วย B คูณ C อย่างนี้นะคะ อย่างนี้เขาเรียกว่าสมบัติการแจกแจงนะ เมื่อ A B และ C แทนจำนวนจริงใดๆอ่ะ นักเรียนจะเห็นว่าการที่เราใช้สมบัติทั้งห้าสมบัตินี้จะทำให้เราแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยวได้ดีขึ้นนะคะ รวมทั้งสองตัวแปรในบทต่อไปด้วย นักเรียนต้องตั้งใจเรียนนะ วันนี้จดเรื่องห้าอันนี้ลงสมุดนะคะ เห็นแล้วนะ ใครไม่ทัน capture ไว้นะ จดอันนี้ลงสมุดนะ วันนี้หนึ่งคาบสี่สิบนาทีนักเรียนมีเวลานะ โอเค ต่อไปอ่ะต่อไปภาระงานนะคะ ครูสั่งให้ทำอะไร ครูให้เอาสมุดมาเขียนปกบนหน้าปกให้เรียบร้อย เขียนชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่รายวิชา คุณครูผู้สอน รายวิชาอะไร นี่ คณิต ศาสตร์ พื้น ฐานสองอยู่นี่นะชื่อวิชานี้นะ อันนี้ก็วงเล็บไว้คอควายสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่นะคะอ่ะคุณครูผู้สอนชื่ออะไรจำได้หรือยังเอ่ย ครู Jormsurang อ้าว อ่าลบใหม่ลบใหม่ลบใหม่ เปลี่ยนสีก็ได้อ่ะ ครู Jormsurang Apisinghatawat ในหน้าปกมีเนาะโอเคต่อไป สิ่งที่ทำให้จดคือจดบันทึกเนื้อหาอะไรสมบัติการเท่ากันของสมมติจริงเมื่อกี้ที่คุณครูให้จดห้าข้อเมื่อกี้ใช่ไหมคะสไลด์เมื่อกี้นักเรียนแคปไปนะแล้วก็ให้อ่านหนังสือหน้าสองถึงเจ็ดล่วงหน้านักเรียนอ่านล่วงหน้าเลยแล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งหน้าเจ็ดถึงแปดคาบหน้าครูจะเฉลยแล้วก็สอนนะคะคาบหน้าครูจะสอนนะสำหรับคนที่ขยันตั้งใจครูก็ขอบคุณมากสำหรับเทอมที่แล้วนะคะเทอมนี้ยังไงก็ สู้ต่อไปด้วยกันนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าโควิดจะหมดเมื่อไหร่เนาะโอเคขอบคุณและสวัสดีค่ะ